ช่วง Showcase สนับสนุนโดย น้ำแร่ธรรมชาติตราช้าง
ท่านผู้ชมครับ Showcase วันนี้เป็นอีกหนึ่งสนามที่เรายังอยู่ที่ภาคเหนือจริงๆแล้วอยู่เชียงใหม่แหละเนาะ
ใช่
ทริปนี้เราเชียงใหม่ลำพูน
ลำพูน อันนี้อยู่ลำพูน แต่อยู่คาบเกี่ยวระหว่าง2จังหวัด ก็คือเชียงใหม่และลำพูนใกล้ๆกัน เพราะเป็นพี่น้องกัน
พื้นที่จังหวัดใช่ไหม
ใช่เหมือนเป็นจังหวัดพี่น้อง
อ๋อนึกว่าแบบ สนามกอล์ฟใหญ่มากกินพื้นที่2จังหวัดเลย
<laughs> ก็เกือบจริงๆ เพราะว่าถือว่า Gassan เป็นอีกหนึ่งสนามในเครือ Gassan Panorama
พาโนรามานะครับปกติแล้วถ้าเราได้ยินคำว่าพาโนรามาเราจะต้องคาดหวังก่อนล่วงหน้าเลยแหละว่าเราจะต้องมองเห็นอะไรรอบๆด้านกว้างเหมือนกับโทรศัพท์มือถือเรามีโหมดพาโนรามา
อือหือ
ใช่ไหมก็อย่างซึ่งก็จริงมองไปนี่ก็คือเห็นทิวเขาเห็นพื้นที่รอบๆด้านพอสมควร
บรรยากาศสวย จริงๆ สนามนี้ห่างจากสนามเดิมเนี่ยไม่ไกล สนามเดิมคือ
กาซาเลกาซี่
กัสซันเลกาซี่
ครับ
ห่างกันแค่ 2.5 กิโล
ตอนนิดเดียว10 นาที
ก็คือพูดง่ายๆถ้าจากสนามบินมานี่ก็เพิ่มอีกประมาณสัก 5 นาที
ดังนั้นถ้าจะวางแผนเล่นกอล์ฟ2สนามและจะเล่นทั้ง Legacy แล้วก็พาโนรามาเนี่ยไปกันได้โดยดี พักที่เดียวตี2สนามหรือไม่พักตีเช้าบ่ายก็ยังได้เพราะว่าไม่ได้เดือดร้อนในเรื่องของการเดินทาง
ใช่ ที่นี่ก็ไม่เดือดร้อนในเรื่องของที่พัก เพราะว่าก็มีที่พักด้วย มี 74 ห้อง แล้วก็สไตล์การแต่งห้องเขาบอกว่าเป็นแบบยุโรป
ยุโรป
อืม
โอเคเดี๋ยวจะไปดูแต่เมื่อกี้ผมเห็นละในบริเวณของคลับเฮาส์ คลับเฮาส์ค่อนข้าง OR ใหญ่โตนะครับกว้างขวางใหญ่โตมีบริเวณให้นักกอล์ฟมีความเป็นส่วนตัวหรือว่าจะกิจกรรมรวมอะไรเงี้ยพอสมควร
ใช่ครับ
บอกตรงๆนะจับปิดตานอนหลับตื่นมาแล้วมาอยู่ในคลับเฮาส์นะ ไม่รู้ว่าไม่อยู่ในกรุงเทพ
อืม
คือความใหญ่ของสนาม ตัวคลับเฮาส์เองเนี่ย สไตล์สนามกอล์ฟในกรุงเทพดีๆนี่เองเลย
ใช่ครับ แล้วก็คนออกแบบที่นี่นี่ก็คือคุณประวิทย์เรืองโพนะครับ
ครับ
ก็คือออกแบบแล้วก็ redesign ใหม่เกือบทั้งหมดในปี 2000 ปี 60 นะครับ แล้วก็เกือบทั้ง 1 ปีเลยคือปิดสนามมาเปิดบริการอีกทีปี 61
โอเคอันนี้ก็คือทางด้านของผู้ใหญ่คือเจ้าของสนามเนี่ยดูแลกันเองใช่ไหมครับคุณประวิตรคุณฟ้าใช่ไหมครับก็เคยเป็นคนที่น่าจะต้องรักกอล์ฟมากนะดูแลเอาใจใส่ในเครือของ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่
Gassan มีอยู่หลายสนามนี่เป็นอีกหนึ่งสนามที่เรามาเยี่ยมในวันนี้นะครับซึ่งบรรยากาศของ Legacy ถ้าได้ดูตอน Legacy ไปแล้วเนี่ย จะต่างกับที่นี่นิดหน่อยเหมือนกันนะว่าไปแล้วเพราะว่าอย่างน้อยวิวไม่เหมือนแล้วพันหญ้าก็ไม่เหมือน
ใช่ครับ หญ้าของกรีนนี่เป็น Trip Eagle แล้วก็ แฟร์เวย์เป็น พาสพารัม
ที่นี่เป็นพาสพาลัมนะในขณะที่ Legacy จะเป็นเบอร์มิวดา
ใช่แล้วความต่างอีกอย่างหนึ่งคือสนามนี้นี่ถือว่าเป็นสนามที่ยาวที่สุดในภาคเหนือเลยก็ว่าได้
ใช่ไหม อ๋อเหรอ
ระยะนะ 7,072 หลา
โอเคก็สนามค่อนข้างโล่งเพราะฉะนั้นไม่ได้มีต้นไม้มาบังทิศทางในการเล่นเท่าไหร่นัก
ครับ
สามารถจะใส่กันได้เต็มที่ที่เรายืนกันอยู่นี่คือหลุม 7 เป็นพา 3 ซึ่งมองกลับไปก็คือจะเห็นคลับเฮาส์
ใช่
อยู่ใน background ด้านหลังเดี๋ยวเรามาเริ่มที่หลุมนี้กันก่อนเลยครับ น่าจะ draw ไปนิดนะพี่วะ
แต่ก็ปลอดภัยพี่ออน
เผลอเป็นแทงนะคนนี้ตลอดเลย นะลูกหากินใช่ไหม
ก็คือถ้าไม่มั่นใจก็จะต้องแทงอย่างเดียว
โอเค
อืม
อย่างนี้เรามาวัดกันที่พัตเตอร์ดิพี่
เยี่ยม เชียร์ออนดีกว่าผมเห็นแล้ว ตกดีกว่าของพาสั้นไปหน่อยนึง
ระยะผมโอเคทิศทางคุณดีกว่าบังเอิญระยะผมโอเค เป็นคนที่ชื่นใจเวลาเห็นลูกกอล์ฟไม่สั้น
ผมว่ามีเสน่ห์นะผมมองว่าจริงๆดูมันไม่น่าจะเลี้ยวเยอะแต่กลับเลี้ยวแบบเยอะเลย
Green size พี่ว่าก็พอๆกับ หลุมกลางน้ำของอีกสนามนะประมาณสัก30 กว่าๆเหมือนกันนะ
ครับ
พูดเองสั้นเอง
โอ้โห
คือมันไม่สั้นกว่าหลุมแต่มันพอดีเกินไป เนี่ยถ้าเป็นคนให้น้ำหนักเหมือนพาคือเลยหลุมนะ พี่ว่าลงอีก 20-30%
Good try
พี่เป็นคนน้ำหนัก
ขออนุญาตฝาก
พอดีหลุมเกินไปจริงๆเป็นอะไรที่ต้องแก้ เยี่ยมมาก
ครับ
โอเค พาทั้งคู่พาสมชื่อ
พาสมชื่อ
ที่นี่มีอีกอย่างหนึ่งคือสมมุติว่าเรามาเที่ยว แล้วเรามากันก๊วนใหญ่
อือหือ
เขาอนุญาตให้ออกได้ถึง8คน
ที่สนามแห่งนี้
ที่สนามแห่งนี้คือเขาบังคับใช้รถกอล์ฟอยู่แล้วคุณมาคนเดียว2คนก็ต้องใช้รถกอล์ฟเพราะฉะนั้นไม่มีเงื่อนไขนี้
อือหือ โอ้
ยังไงก็ใช้รถกอล์ฟแต่ก๊วนหนึ่งออกได้8คน
แม่มันเหมาะกับมันเหมาะเจาะมากนะ
ถ้าเกิดเรามาก๊วนใหญ่บางทีเราก็อยากเล่นหลายคนโดยเฉพาะยิ่งก๊วนไม่ได้ติดมากมายใช่ไหมแล้วก็มารยาทอย่างหนึ่งก็คือแน่นอน
แม่
ก๊วนที่ตามมาตามทันเราก็ปล่อยเขาผ่าน
ใช่ก็คงจะมีระเบียบของสนามที่เขาวางไว้อยู่แล้วเพราะว่าให้เพื่อ8คน
ใช่คุณมากัน2คน3คนคุณเล่นมาคุณเจอข้างหน้า8คนเดี๋ยวเขาให้ผ่าน นะครับแต่ถ้าเรามาก๊วนใหญ่เนี่ย
อืม
มันก็คึกคักไปแบบแล้วโอเคมันไม่เป็นไปตามที่เราคุ้นเคยกับกอล์ฟออกแค่4คนแต่ลองนึกภาพดูดิโอ้โหฮาพิลึกเลยนะ
อืม
เคยเล่นไหม8คนเนี่ย
เคย
เคยแต่ไม่ไหวใช่ไหม
แต่ไม่บ่อย
เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ Gassan Panorama คุณสามารถทำได้จริงๆแล้วเลกาซี่ก็ทำได้รู้สึกว่า
อือฮึอือฮึ
ได้เหมือนกันแต่ตอนนี้ก๊วนใหญ่ของจริงกำลังมาครับมืดมาเลยนู่นน่ะ
กวนใหญ่แน่นอน
แล้วต้องรีบถ่ายแล้วไม่งั้นเดี๋ยวเราจะไม่ได้ถ่าย
เดี๋ยว ไปอีกหลุมดีกว่า
ถูกต้อง
โอเคครับ
ไม่ทันก๊วนใหญ่ ต้องหลบกันใหญ่เลย
ถูก
<laughs> เมื่อกี้โดนฝนสาดไปรอบหนึ่งแต่ก็ดีครับเย็นชุ่มฉ่ำดีปลายฝนต้นหนาวอากาศต้องอย่างนี้แหละ
โอเคเขาบอกฟ้าหลังฝนมักจะดีเสมอ
เจอโอ้โหปรัชญาชีวิตเลยนะเนี่ย แต่สำหรับนักกอล์ฟควรจะมีเสื้อกันฝนติดไว้ในกระเป๋านิดนึง
โอเคครับ
นะครับ ทีนี้เราเลือกอีกหลุมหนึ่งก็เป็นหลุมที่ทำให้ดูข้างหลังแล้วดูรู้ว่าสนามไหนเพราะว่า Gassan Panorama Clubhouse เขาจะไม่เหมือนที่อื่น
ใช่ก็คือเป็นเอกลักษณ์ชัดเจน
นะ ใช่บรรยากาศตรงนี้แล้วก็ลักษณะของสนามเท่าที่ผมดูหลายๆหลุมที่เราดูมาเนี่ยผมว่ามีความคล้ายๆกันกับถ้าสมมติตีอยู่แถวกรุงเทพก็สุวรรณภูมิก็ได้นะหลุมจบสุวรรณภูมิตีเข้าคลับเฮาส์ feel นี้เลย
น้ำอยู่ด้านขวา
ตีเนี่ยคลับเฮาส์แล้วมีอยู่2หลุมขนาบน้ำอยู่2ฝั่งเนี่ยประมาณอย่างเงี้ยนะครับต้นไม้จะน้อยกว่าถ้าเทียบกับ
ครับ
Gassan Legacy ถูกไหม Gassan Legacy จะมีต้นไม้
ค่อนข้างเยอะกว่า
ประปรายค่อนข้างเยอะกว่าแล้วต้นไม้ใหญ่ๆก็เยอะกว่าว่าไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นที่นี่ถ้าคุณมาวันลมแรง
ครับ
คุณเตรียมตีเผชิญกับลมให้ดี
อืม
โดนเต็มๆ
คือเป็นสนามที่มันมีเสน่ห์ของตัวเองไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกรีนในเรื่องของต้องวางตัวคือไม่ใช่ว่าไกลอย่างเดียว
ใช่
แล้วก็ ต้องระวังให้ดีในเรื่องของถ้าคนกลัวน้ำบ่อยๆตื่นเต้นกับการเจอน้ำเพราะว่าทุกหลุมเนี่ย
มีน้ำ
จะมีน้ำให้เห็นตลอดไม่ว่าซ้ายหรือขวาของหลุม
แล้วก็ในเครือที่มีมากกว่า1สนามโดยทั่วไปแล้วสนาม1 2 3มักจะไม่ค่อยซ้ำกันแต่ว่า
ครับ
หลายๆที่ที่เราไปเวลาเขามีมากกว่า1สนามเนี่ยมันจะมีบุคลิกที่แตกต่างกันเล็กน้อยนะครับที่นี่ก็เหมือนกันยังมีอีกหนึ่งสนามที่เราต้องไปเยี่ยมก็คือขุนตาล
ครับ
Gassan ขุนตานนั่นก็อีกที่หนึ่งเหมือนกัน
ใช่เขาบอกว่าถือว่าเป็นเพชรน้ำเอกของทางภาคเหนือเลย
โอเค
ครับ
หลุมนี้ 400
26 หลาจาก แท่นดำ400 399 จากแท่นน้ำเงิน
ตีเข้าคลับเฮาส์วันนี้เล่นตามลมนิดๆไม่น่าจะมีอุปสรรคอะไรมากมาย ขวาสลบอย่างเดียวเพราะมีน้ำ
ขวาตายซ้ายสลบ
OB ด้วยเหรอ
โน่ขวาตายไงเพราะเป็นน้ำ
แล้วซ้ายอ่ะ
ซ้ายสลบไม่มีอะไรก็ยังโล่งๆพลาดไปยังเล่นได้
อ๋อโอเค คราวที่แล้วคุณใช้มุกนี้มันมีทั้ง OB ทั้งน้ำผมก็ตกใจก่อน
<laughs> โอเคพี่เจเปิดก่อนเลยครับผมให้เกียรติ
ได้ครับ
ตามคอนเซปต์พี่เจ
Perfect ถ้า perfect
ขวาตายซ้ายสลบโอเค
จะโดน
อ๋อสลบแน่ละคนสวนอยู่ตรงนั้นพอดีพี่
สวยงาม แต่ drive มันสบายใจเนี่ยมันดูออกนะยังไม่ถึงครึ่งทางนะ โอ้โหผ่าเวลาตีตามลมนี่เคยเป็นห่วงเรื่องสปินไหม
อือหืออือหือ
ดูดีดูดีดูดี
เปล่าสั้นที่ร้องเนี่ย
ระยะดี ฮะ
สั้น
จริงเหรอ
จริงแต่ว่าพัดทางขึ้นง่ายกว่า
ทางขึ้นไงทางขึ้น
อือหือคุณพี่เจ
ครับผม
มาตามแผนที่วางไว้ขวาตายซ้ายสลบ นี่คุณ tee shot มาถึงขนาดนี้เลยทิ้งผมขนาดนี้เลยเหรอครับผม
แต่ คือทันโทษนะ
เดี๋ยวก่อนนะ
ไม่คิดว่ามันจะโดนดี
หลักร้อยอยู่นู่น
ฮะ
ลูกมาอยู่ตรงนี้เหลือประมาณ80
ฮะ
คุณร้ายมาเกือบ320หลาเลยเหรอครับผม
ตามลม
อือหือ
เมื่อกี้อยู่เป็นทีท่านทีเรายังบอกเลยตามลม
ไอ้ยะ ไม่ธรรมดา
เดี๋ยวนะคุณอะ drive มา280แต่คุณขึ้นไป on putt birdie ผมอะ drive มา320แต่เดี๋ยวผมชึกตกน้ำ
เอ้ยอย่าไปพูดห้ามต้อง positive
<laughs> มันมีความต่างกันได้
think โอเคยืนยากนิดนึง
ใช่ใช่
โอเค
แสดงว่าเมื่อโดนดีระยะยังโอเคอยู่
พี่เจเดี๋ยวก่อนนะแป๊บนึง เมื่อกี้ปลามันพูดบอกสวัสดีพี่เจ
ไม่ใช่ป๊อปคอร์นลูกกอล์ฟเดี๋ยวกิน <laughs>
แอนน่าดูเลยนะจ๊ะ โอเค
กลัวขึ้นมาแล้ว top <laughs> มันทิ่มไงเดี๋ยวขึ้นมาแล้ว
โอเค โอเค
top โอเคนะ
เพราะ on ล่างปลอดภัยกว่าถ้าทะลุในตรงนี้เล่นยากเพราะตามลม
ไปวัดกันที่พัด
โอเค สั้นไปหน่อยแต่พอบอกสั้นดีกว่านะ
ก็ได้พัดขึ้นเนิน ไม่เดี๋ยวพี่ซ่อมเองไม่เป็นไรน้อง มีให้ซ่อมทุกหลุมเลยนะเพราะกรีนเขานุ่ม
กรีนดีจริง
แล้วแบบ เรียกอะไรรอยแบบไม่เสีย หญ้าไม่กระชอกขึ้นมา ชอบ
น้ำหนักดี ผิดลายใช่ไหมจ๊ะให้ซ้าย
อะไรเนี่ย
เฮ้ยโอเค
เน้นน้ำหนักจัดไม่ดูลายหรือไง
ผม อ้าวแต่ใครจะไปคิดน่ะจริงๆอ่ะ slope น้ำมันเทอย่างเงี้ยผมก็มองว่าเมื่อกี้น่าจะมีซ้าย
เออมันเลี้ยวซ้ายแทนมีขวา
มันเลี้ยวซ้ายมีขวาไง
น้ำอยู่นู่น ลูกเลี้ยวไปนี่
เก๋เก๋เก๋เห็นไหมไม่ง่ายไม่ง่าย
ลูกไม่รักดี จบเลยแล้วกัน
จบเลยนะครับ
ครับขออนุญาตนะครับ
โอ้เยี่ยมครับพี่เจ Nice par
โอ้โหเต็มหลุม
โอเค เบอร์ดี้แรก
สุด ยอด very good birdie
โอ้โห
nice putt
thank you
ร้ายกาจมากครับสมราคาจริงๆมาทริปนี้มีโอกาสได้เจอแฟนๆรายการ TeeOff บางท่าน
ใช่
ในสนามนะครับมีการทักทายมีการพูดคุยนะครับแล้วก็ไม่มีทำอะไรให้บาดหมางน้ำใจกันเพราะทักผมเป็นผมแล้วก็ถามว่าวินไม่มาเหรอ
ครับ อ๋อโอเค
ถ้าทักแบบโอ้
ผมนึกว่าคุณวิน
คุณวินเจไม่มาเลยผมเคืองไหมแต่โอเคครับใช้ได้ใช้ได้
โอเค
คนที่เจอนี่โอเค
<laughs>
บรรยากาศดีมากเมื่อกี้ฝนสาดมาตุ้มหนึ่งทำให้เรามีรุ้งกินน้ำเกิดขึ้นข้างหลังด้วยผมไม่แน่ใจว่า กล้องจะบันทึกให้เห็นได้ขนาดไหนแต่ตาเปล่าเราเนี่ยยืนเหม่อกันอยู่พักหนึ่ง
สวยมาก
ใช่ไหม
เป็นบรรยากาศที่คือรุ้งมันไม่ได้ทอดผ่านตรงๆรุ้งมันอยู่บนพื้นในระดับที่ต่ำมาก สวยบรรยากาศดีครับเป็นอีกหนึ่งสนามที่ น่ามาลองเลยนะ
ใช่ใช่แล้วก็อย่างที่เล่าให้ฟังไปก่อนหน้านี้แล้วครับ มันไม่ไกลเดินทางสะดวกแต่ที่ผมชอบต่อเนื่องจาก Gassan Legacy เลยก็คือกรีน
ครับ
ผมว่ากรีนเขาพัตต์สนุก
ใช่
ผมชอบตกอยู่
พัดวิ่ง
พัตต์วิ่ง อันนี้เป็นคุณสมบัติที่พิเศษอันนี้ต้องชม superintendent จริง
ใช่
ชอบมากกรีนประเภทนี้นะ
ครับ
มันทำให้ก็เล่นกอล์ฟสนุกที่เหลือมันจะมีอะไรแตกต่างกันสนามต่อสนามเราไม่ว่ากัน มันแล้วแต่ดีไซน์ของสนาม
ครับ
แต่ตกหยุดพัตต์วิ่งเนี่ยนะควรเป็นอย่างนี้ทุกสนามเลยจะดีมาก
ก็เดี๋ยวต้องเหลืออีกหลายๆสนามครับในทริปเหนือภาคเหนือนี้
ครับผม
นี่ก็เป็นแค่2สนามแรก
ใช่เพราะฉะนั้นบรรยากาศของการมาเที่ยวเชียงใหม่ของ TeeOff ครั้งนี้ยังไม่หยุดนะครับ ติดตามชมต่อไปในช่วงเดือน2เดือนข้างหน้านะครับจะทยอยนำมาออกอากาศให้ได้ติดตามชมกันครับ
Audio Jungle.
ช่วง Showcase สนับสนุนโดย น้ำแร่ธรรมชาติตราช้าง